สวัสดีครับ วันนี้กับผม มีเรื่องอะไรดีๆจะมาเล่าให้ฟังนะครับ กับผมได้เจอนางฟ้าอยู่ตนหนึ่งนะครับ ซึ่งสวยมากๆเลยครับ ผมถูกใจจริงๆนะ ผมนะครับไปเจอที่ร้าน อของแอมเพจ แอมการ์ดแฮนด์เมดนะครับ นี่เลย ผมก็เลยขอรูปผมมานะครับ เพื่อบอกให้ทุกคนได้ทราบว่า ร้าน AM CARD Handmade หน้าตาเป็นยังไงนะครับ มาดูกันเลยนะ นี่เลย หน้าจอนะครับ ร้านของเขาก็จะมีอยู่สามโลโก้นะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่า สามโลโก้ เพจ AM CARD Handmade รูปภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เราอย่าเพิ่งไปสนใจอะไรนะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวนั้นผมได้เรียนเชิญนางฟ้าน้อยๆนะครับ ที่ผมได้ปิ๊งแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ได้เป็นแฟนของผมแล้วนะครับ นี่เลย คุณนางฟ้าของผมครับ เป็นไงครับ คุณนางฟ้าสวยไหมครับ ทางเพจนะครับเขาได้จัดทำขึ้นนะครับ นี่ เออเขาก็ได้ตกแต่งประดับดาสวยงามนะครับ เขาเรียกกันว่า mini scrapbook นางฟ้าแสนสวยของกับผมนะครับ นี่เลย มาดูด้านหลังนะครับ เห็นไหม แล้วก็ที่เป็น mini scrapbook นะครับ อ่า มันจะมีกระดาษอยู่ข้างในนี่ ก็คุณสามารถจะติดรูปติดอะไรหรือเขียนข้อความในใจไว้นะครับ หรือไม่ก็ เก็บสะสมนะครับ อ่า เก็บสะสม ตั้งโชว์ไว้มุมใดมุมหนึ่งของบ้านก็สวยดีนะครับ นี่เลย นะครับ อ่า นางฟ้าของผมนะครับ ก็ อ่า นางฟ้าของผมก็จะมีอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ของนางฟ้าที่เขาจัดทำขึ้นนะครับ อ่า นี่เลย พันนะครับ พันเป็นรูปหัวใจ ก็ทำในส่วนของเกาะอกนี่นะครับ แล้วก็ได้นะครับ ยี่ห้อนี้เลย S I Z Z I X นะครับ รหัสก็ หกห้าเจ็ดหนึ่งแปดหก นะครับ หาซื้อได้ตามร้านออนไลน์นะครับ อ่า อีกชิ้นนะครับ นี่เลย ปีกนางฟ้านะครับ แสสวยวับแวบวับแวบนะครับ ก็ยี่ห้อเดิมรหัสก็ หกห้าแปดสองห้าเก้า นะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ เขาก็ใช้อุปกรณ์ทั่วไปของไทย กาวยูฮูครับ อ้าว กาวกะกาวนี่นะครับทำให้ผมนูนนะครับ ซึ่งใช้บ่อยมากร้านนี้ จับลองรับประกันว่าเยี่ยมจริงๆเลย นะครับ นี่เลยกาวกับเพชรสีทองนะครับตัวปีกนะ เห็นไหม อ่า แล้วก็ตัวกระโปรงนะครับ ก็มาจากริบบิ้นริบบิ้นนี้เราไม่ต้อง เราสามารถหาสีต่างๆ รูปแบบต่างๆ ได้ตามใจเราชอบนะครับ แล้วก็เยื่อกาวสองหน้าสำหรับติด ตัวของอ่าของนางฟ้านะครับ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ทำให้นูนๆ เยื่อกาวสองหน้า สาม เอ็ม นะครับทำให้ดูมีมิติขึ้นมา และอุปกรณ์ที่สำคัญไปไม่ได้นะครับ นี่เลย ตาไก่นะครับสำหรับเจาะรู แล้วก็ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมหาห่วงห่วงทองมาร้อยนั่นนะครับ แล้วตรงนี้สามเพื่อนๆสามารถนำดอกไม้ต่างๆ มาประดับประดาก็ได้นะครับ ตามความคิดสร้างสรรค์ เอ่อของเพื่อนๆทุกคนนะครับ คนไหนสนใจสั่งทำการ์ดหรือ mini scrapbook นางฟ้าในภาพภาพนี้ สามารถแวะเข้าไปเพจ AM CARD Handmade นะครับ ผมรับประกันได้ว่าสวยถูกใจแน่นอน ทางร้านบริการรับทำการ์ด mini scrapbook นะครับ ตามใจลูกค้านะครับ เพียงแต่ว่า ลูกค้าทุกท่าน ให้หัวข้อว่าเป็นงานอะไรอย่างเช่น งานวันเกิด งานครบรอบกับแฟน งานแต่งงาน ก็สามารถสั่งทำได้นะครับ บอกรายละเอียดให้ทราบนะครับว่า อชอบสีอะไร ชอบอะไรเป็นพิเศษการ์ตูนชอบอะไรเป็นพิเศษ ทางร้านได้จะออกแบบวาดแบบร่างๆเสนอให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ เมื่อลูกค้าทุกๆท่านโอเคตกลงแล้วครับ ทางร้านก็จะคำนวณราคา แล้วก็โพสต์แจ้งไปใน inbox นะครับ เมื่อตกลงราคาเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าก็ทำการโอน ค่าสั่งทำการ์ดเลยนะครับ หลังจากนั้นแม่ค้าเขาก็จะเริ่มทำการ์ดที่ลูกค้าสั่งทุกๆคนนะครับ แล้วก็แม่ค้าก็จะมาโพสต์โพสนะครับ ทุกขั้นตอนที่ลูกค้าที่แม่ค้าเขาได้จัดทำขึ้นว่าทำอะไรไปแล้ว ลูกค้าก็ได้ลุ้นๆไปตามๆกันนะครับ ชิ้นนี้ถูกใจมากเลยกับผม ก็เลยสั่งมานะครับ อย่าลืมนะครับ แวะไปที่เพจ AM CARD Handmade นะครับ โดเรมอนถูกใจมากๆ นางฟ้า แฟนของผมเอง เป็นไงล่ะ น่ารักไหม สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับ ไปที่เพจ AM CARD Handmade นะ โอเคครับ โดเรมอนขอไปหาโนบิตะก่อนนะครับ โนบิตะเรียกแล้ว เดี๋ยวกับผมจะพานางฟ้าของผม ไปไว้ข้างๆเตียงของผมก่อนนะครับ สวยมากน่ารักมากเลยกระพบถูกใจ มากๆ กับผมขอตัวไปหาโนบิตะก่อนนะ อย่าลืมเพจ AM CARD Handmade นะครับ และโทรหาเขาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า นะครับ ผมขอตัวไปหาโนบิตะก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ สั่งทำได้ bye bye แล้วพบกันใหม่เนอะ